ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์มแบบ Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูกบริการเร็ว แถมยังปลอดภัย 100%ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวเจ้า Curse King หรือว่าตัวลับในด่านล่าสุดกันนะครับ ก็คือ Sukuna อ่ะนี่นะครับ บอกกันว่าเดี๋ยวพี่จะเก็บตกหล่นเจ้าพวก bug ไม่ใช่ตกหล่นสิพวกโหมดอ่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการ skip ด่านนะครับของในด่านอ่ะใน time trial นะ อ่ะนี่นะครับ เมื่อคืนพี่อาจจะเบลอๆไปหน่อย เมื่อคืนพี่รีบโพสต์คลิปมากเลย นี่นี่นี่อ่ะจะมีโหมดนี้มาแล้วนะครับเหมือนจะต้องงัดลงนะครับ ถึงจะเป็นการ activate นะครับ อย่างนี้เลย อ่ะแล้วก็พี่จะพูดถึง patch 8.1.1 ด้วยนะครับ ก็คือเมื่อคืนน่าจะมีปัญหาเยอะอยู่นะครับนี่อ่ะเขาก็เลยเป็นการแก้ bug มานะครับ อย่างแรกเนี่ยสองสองสามอันแรกเนี่ยยังน่าจะเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็อันสามนี่ fix some bug in fighter change น่าจะเป็นแก้ไขตัว fighter นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเรื่อง เจ้า maid อ่ะ merchant หรืออะไรสักอย่างเป็น ผู้หญิงร่างในชุด maid อ่ะจะสุ่มเกิดตามด่านนะครับ ตามที่ เขาได้นี่นี่ ที่เขาบอกไว้นะครับ ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง แก้ไอ การค้นหาชื่อ fighter ไม่เจอของพวก mobile กับ Xbox นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ของไทกะ Last Quest อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับ อาจจะเป็นของไอ้นั่นหรือเปล่า Sukuna นะครับ Last Quest หรือว่า เป็น ไทกะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูอีกทีนะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนหน้าของโนโบโรน่าจะเป็นโนบาระหรือเปล่าเจ้า พี่จำชื่อไม่ได้นะครับ อ่ะ เวลาคลิปปุ๊บ ดันเปิดปุ๊บก็จะเป็นด่าน 48 เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่มารีวิว skill ให้ดูนะครับ เดี๋ยว ไปถึงห้องสัก 50 กว่าๆนะครับ ให้เลือดมอนมันเยอะหน่อยนะครับ แล้วพี่จะ รีวิวเจ้า Curse King ให้ดูนะครับ ก็คือ Sukuna นะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็พูดคุยกันไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดใหม่โค้ดหนึ่งนะครับ โค้ดสำหรับคน สถิติคนเข้าสูงสุดก็คือ 200,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะแจกนะครับ รอแป๊บนึงนะฮะ เสียงไก่ขัน ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่านะครับ <laughs> เสียงไก่ขันนี้มากเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า Curse King กันดีกว่านะครับ ชึบ ประมาณนี้นะครับ มันจะเหลือตัวนะครับขอพี่เคลียร์มันแป๊บนึง มารีวิวในดันนะ เวลาเราลงดันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนี่คือง่ายคือถ้าเรากด skip แล้วมันก็จะ warp มาในด่านที่ 48 เลยนะครับ เฉพาะคนที่ผ่านแล้วก็เฉพาะในเซิร์ฟ V เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาดูที่ skill ของ Curse King หรือว่าเจ้า Sukuna นะครับอ่ะหายไปแล้วละนี่ <laughs> ประมาณนี้นะครับจึ๊บ อ่ะอย่าเพิ่งดู skill นะครับมาดูที่ base damage มาก่อนนะครับ ก็คือ base damage 200 นะครับเวลตันอยู่ที่ 150 นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่ะนี่ 2.6B นะครับ อ่ะเรามาลองดูเจ้าไอเซนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ชึบชึบ นี่ ห่างกันประมาณ 0.1B นะครับ นี่นะครับประมาณ 100B เอ้ย 100M สิ ห่างกันประมาณ 100M นะครับในตอนเวลตันนะครับเรามาดูกันตอนที่เวล 135 นะครับ 480M ตัวนี้น่าจะ 500M นะครับอุ้ย 510M เลยนะ เยอะมากนะครับ บวกกับร่าง shiny เป็นตัว base damage เยอะสุดในเกมแล้วนะตอนนี้นะครับ 360 นะครับ ประมาณนี้ โอเค พี่จะรอมัน skill set ก่อนอ่ะมาดูกันนะครับ 1 2 3 4อ่ะทีครั้งที่ 4 นะครับ น่าจะ 6 ที skill นะครับ นี่ทีครั้งที่ 6 ที skill นะครับ ไง อันนาส่งซ่อนแมว เอ้ย มาน ไว้ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรับนะ พี่ว่าเร็วนะครับ skill เร็วมากเลยนะเดี๋ยวเราดูกันอีกรอบนึงนะครับ ชึบ โดดไปเป็นอาณาสงซ่อนมารไปนั่งอยู่ในแล้วก็เตะเตะเตะปุ๊บ เนี่ยโอ้โห เหมือนจะมี delay นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะลองเทียบกับไอเซนดูนะครับขอตัวนี้แล้วกันนะครับชึบ เหมือนไอเซนจะได้เปรียบนิดหน่อยตรงที่ตีสี่ที skill นะครับ แต่ว่าโดยรวม damage ของ Curse King น่าจะเยอะกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือน damage ของ damage skill ของไอตัว Sukuna จะแรงกว่าไอเซนนะครับ แต่ว่าตอนที่ damage หรือเวลเท่ากันเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มหาตัว craft แบบ shiny ให้ดูนะครับ เจ้า โกโจ shiny เอโกโจร่าง mage นะครับเปิดตาด้วย โอเค ในที่พี่เดาไว้ก็ถูกนะครับ เอ๊ะ ส่งโค้ดกันใหญ่เลยสิไหนพี่บอกจะแจกโค้ดโอเคนะครับ <laughs> อ่ะ สำหรับโค้ดนะครับ โค้ดที่เพิ่มพี่ว่าโค้ดเพิ่มนี้นะเพิ่มเยอะนะครับ โค้ดนี้นะครับจะเพิ่มเงินคูณ2เอ้ยคูณเพิ่มเงินคูณ2 30 นาทีนะครับ แล้วก็เพิ่ม luck อีก 30 นาทีนะครับน่าจะเพิ่ม luck 15%นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ตกหล่นอัปเดตล่าสุดไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ